สวัสดีครับทุกท่าน และ FC ท่องไทย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมในเรื่อง การทำความสะอาดหวีแบบง่ายๆ เพื่อนำสิ่งสกปรกที่สะสมและเชื้อโรคที่สะสม ที่ติดกับหวีแบบนี้เห็นไหมครับ เวลาเราใช้ไปนานๆจะมีสิ่งสกปรกและเชื้อโรคติดที่หวีแน่นอน เราจะมีวิธีไหนในการทำความสะอาดหวีแบบง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องขัดเลยครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ หวีเวลาเราใช้ไปนานๆสิ่งสกปรกและเชื้อโรคสะสมจะมาติดที่หวีแบบนี้ครับ เวลาเราหวีผมฝุ่นขี้รังแคและเชื้อโรคจะติดที่หวีแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะล้าง เราจะมีวิธีไหน ในการล้างหวีให้สะอาดแบบง่ายๆ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีวิธีการล้างหวีแบบง่ายๆ เดี๋ยวตามมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ ในการล้างหวีให้สะอาดโดยที่ไม่ต้องขัดนะครับ เราจะใช้กระป๋อง ผมเตรียมกระป๋องไว้แล้วครับ และน้ำเปล่าเราจะเทไปประมาณนิดหน่อยก่อนนะครับ เราจะใช้น้ำเปล่าประมาณ 1 แก้วหรือ200 ซีซีนะครับ แล้วเราจะใช้เบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดาถุงหนึ่งนะครับ25 บาทหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตามร้านค้าหรือสั่งซื้อทางออนไลน์ก็มีขายครับ ผมจะใช้เบกกิ้งโซดาหรือผงสารพัดประโยชน์ จำนวน 1 ช้อนโต๊ะครับ เราจะต้องค่อยๆใส่น้ำเข้าไปทีละน้อยนะครับ และใส่เบกกิ้งโซดาเข้าไปทีละหน่อยแบบนี้ครับ ไม่งั้นนะครับเบกกิ้งโซดาจะฟู่ขึ้นมาด้านบนนะครับ จะเสียหายได้ เสร็จแล้วเรามาใช้ตัวนี้เลยครับ เป็นน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูเราจะใส่ไปประมาณครึ่งแก้วนะครับ เห็นไหมครับ เบกกิ้งโซดาจะฟู่ขึ้นมาเลยครับ เมื่อโดนน้ำส้มสายชูเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ เราจะต้องค่อยๆใส่น้ำส้มสายชูเพื่อผสมกับเบกกิ้งโซดานะครับ เห็นไหมครับ ไม่งั้นเบกกิ้งโซดาฟู่ขึ้นมาด้านบนเสียหายได้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆเทน้ำเปล่าลงไปเลยครับ ต้องค่อยๆเทเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเบกกิ้งโซดาจะฟู่ขึ้นมาด้านบนนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยเราก็นำหวีสกปรกแบบนี้แช่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวอีกประมาณ15นาทีนะครับเราจะกลับมาดูหวีอันนี้นะครับว่าจะสะอาดมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าและสิ่งสกปรกต่างๆจะหายไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันทีครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ15นาทีกว่าๆแล้วครับเราจะกลับมาดูน้ำที่เราแช่หวีไว้ครับ เห็นสิ่งสกปรกที่ลอยอยู่ด้านหน้าไหมครับ เป็นสิ่งสกปรกและเชื้อโรคต่างๆก็จะหลุดลอยออกมาด้านนอกแบบนี้ครับ จะไม่ติดหวีอีกต่อไปแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยลอยอยู่นะครับเนี่ยสีดำๆนี่ครับ แล้วเราก็นำหวีออกมาเลยครับ ครับ เห็นไหมครับสิ่งสกปรกต่างๆก็จะหลุดออกจากหวีแบบง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องขัดเลยครับเห็นไหมครับ หลังจากที่เราแช่ด้วยเบกกิ้งโซดาและน้ำส้มสายชูไว้แล้วเราจะต้องมาทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับด้วยน้ำผงซักฟอกน้ำสบู่หรือน้ำยาสระผมครับโดยผมได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับหวีเมื่อเราล้างแบบนี้แล้วเราไม่ต้องขัดเลยครับหวีของเราก็จะปราศจากเชื้อโรคและสิ่งสกปรกเลยครับ สะอาดมากเลยเห็นไหมครับ และขั้นตอนสุดท้ายเราก็มาล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับแล้วเราก็ได้หวีอันเดิมแต่ปราศจากเชื้อโรคและสะอาดมากขึ้นเลยครับ แล้วเราก็เช็ดทำความสะอาดเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในการทำความสะอาดหวีให้ปราศจากฝุ่นปราศจากเชื้อโรคแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องขัด แบบนี้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการทำความสะอาดหวีนำไปใช้ในครัวเรือนของเราเพื่อให้หวีกลับมาใช้งานได้อีกครั้งและปราศจากเชื้อโรคปราศจากฝุ่นเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมการทำความสะอาดหวีแบบง่ายๆเราทำได้เองปราศจากฝุ่นและเชื้อโรคเลยครับ